สวัสดีค่ะพอดีว่าเมื่อกี้นะเพิ่งแต่งหน้าลุคสงกรานต์เสร็จไปนะอันนี้คือลุคที่แต่งสงกรานต์นะแล้วก็ยังไม่ได้ไปทดสอบการเปียกน้ำนะเกิดไอเดียว่าอยากจะทำซีรีส์ใหม่ของช่องนะคะเกี่ยวกับสินค้าของคนไทยที่ใช้ดีนะคะก็คือจะรวมทั้งหมดเลยนะคะที่เป็นสินค้าของคนไทยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางสกินแคร์ของใช้ของกินทุกๆอย่างเลยนะคะที่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะเพราะลิรู้สึกว่าสินค้าของคนไทยอ่ะมันมีคุณภาพแล้วก็ใช้ดีหลายอย่างนะคะก็เลยเกิดไอเดียว่าเราน่าจะมาแชร์กันเนาะว่ามันมีอะไรที่ใช้ดีบ้างนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็อยากจะร่วมแชร์นะว่ามีสินค้าไทยอันไหนใช้ดีบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะเผื่ออันไหนที่ลิกยังไม่เคยใช้เนี่ยจะได้ไปหามาใช้ด้วยนะโอเคก็วันนี้จะมาพูดทั้งหมด5อย่างด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราดูกันเนาะว่า5อย่างที่เป็นของคนไทยแบรนด์ไทยเนี่ยมีอะไรที่ใช้ดีบ้างคะ cushion ของแบรนด์ TER นะคะลิใช้เบอร์25นะคือเขาเป็น cushion เนื้อ matte นะคะเวลาที่ทาไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งนะคะแล้วก็แห้ง matte ยึดติดอยู่กับผิวเลยนะเป็นแบรนด์ไทยที่เข้าใจสีผิวคนไทยอ่ะคือเขาทำ cushion ออกมาเป็นโทนเหลืองเขาจะเป็นเนื้อ cushion เนื้อ matte นะแล้วพอทาไปสักพักเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งนะคะแล้วก็จะแห้ง matte กับผิวเราเลยนะคนผิวมันผิวแห้งก็ใช้ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อ matte ที่ matte สนิทเกินไปอะค่ะเป็นความรู้สึกที่สบายผิวแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น cushion ที่ปกปิดได้ปานกลางนะกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะแล้วก็คุมมันได้ปานกลางนะแนะนำถ้าเกิดว่าใครที่มีสีผิวคล้ายกันนะคะอยากจะได้ cushion ที่มันสีเข้มหน่อยและใช้แล้วพอดีกับผิวใช้แล้วไม่เทาก็ลองหาของ TER มาใช้ดูนะอันนี้ก็เป็นแบรนด์ไทยที่แบบว่าชื่อเก๋มากๆเลยนะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นแบรนด์เจ้านางอันนี้นะคะใช้เบอร์03นะคะเป็นเบอร์ที่เข้มสุดของแบรนด์นี้เลยนะคือชอบใจมากเพราะว่าเขาทำสีแป้งเป็นโทนเหลืองนะแล้วแบบว่าลิใช้แล้วมันไม่เทานะคะมันเป็นเนื้อแป้งที่แบบบางเบาแล้วก็ให้การปกปิดที่โอเคเลยนะเดี๋ยวให้ดูเนื้อนะเนี่ยจะเป็นเนื้อสีเหลืองนี้นะคะแล้วก็เวลาทาไปอ่ะมันช่วยปรับให้ผิวหน้ามันดูเนียนผ่องขึ้นด้วยนะอันนี้เนี่ยช่วยปกปิดพวกรอยดำรอยคล้ำได้ค่อนข้างจะโอเคเลยแล้วก็สามารถเติมระหว่างวันได้นะคะไม่เป็นคราบนะแล้วก็อันเนี้ยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้โอเคมากๆนะชิ้นต่อมานะคะเป็นครีม blush ของ Archita รุ่น Perfect Sheet นะเป็นสีแคนตาลูปนะคะดูจากสภาพก็คงจะเห็นกันแล้วนะว่าลิใช้บ่อยจริง <laughs> คือมันเละเทะมากเลยนะอันนี้มันจะเป็นสีส้มนมนะคะเป็นสีที่ทุกสีผิวใช้ได้แล้วคนผิวแทนก็ใช้ได้นะคะ คือเวลาทามาแล้วแบบมันได้สีแบบ น่ารักอะจริงๆไม่ต้องใช้เยอะนะนี่คือแบบว่าเอามาลองทาให้ดูนะคะว่าสีเป็นประมาณนี้นะคะจริงๆต้องใช้แค่นิดเดียวพอว่ามันเนื้อแบบมันมีความเข้มข้นมากนะชิ้นต่อมานะคะอันนี้เป็นสครับกาแฟของแบรนด์ Kissy Kissy นะคะสภาพจะดูเยินนิดนึงเพราะว่าเอาไว้ในห้องน้ำนะคะก็อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่กากกาแฟนะคะคือเขาเป็นกาแฟสดๆเลยนะคะที่เขาคัดมาจากดอยทางเหนือนะคะแล้วก็เขาไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้แต่งสีไม่มีอะไรคือเป็นกาแฟ 100% เลยแล้วจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเวลาใช้ขัดผิวไปแล้วแบบ เขาจะมีข้าวโอ๊ตอันนี้ด้วยนะคะเป็นกาแฟสดแล้วก็ผสมข้าวโอ๊ตนะเวลาที่สครับไปเนี่ยมันจะไม่บาดผิวนะคะแล้วก็ จะทำให้ผิวเนี่ยมันดูเนียนขึ้นแล้วก็ผิวไม่หยาบกร้านนะคะ แนะนำว่าถ้าใครที่ชอบสครับกาแฟนะคะสครับอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะจะได้ผิวที่ดูเนียนขึ้นแล้วก็ช่วยลดปัญหาพวกเซลลูไลท์ได้นะคะ สุดท้ายนะคะก็เป็นตุ้มหูพวงมาลัยอันนี้นะคะ ที่ใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตุ้มหูพวงมาลัยแบบดินปั้นนะคะ เป็นของแบรนด์ภานุมาศอันนี้นะคะ อันนี้ลิกอุดหนุนพี่เขามานะคะ2สีด้วยกันสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ รู้จักพี่เขาเนื่องจากว่าเขาเป็นเพื่อนในเฟซนะคะ แล้วก็เขามีร้านพวงมาลัยอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมือง แล้วเราก็ติดตามผลงานเขามาตลอดเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ร้อยพวงมาลัยได้สวยมากๆ ทุกคนต้องไปดูใน IG ของพี่เขาคือพวงมาลัยแต่ละพวงคือมันสวยจริงๆนะคะ เป็นสินค้าไทยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักมากๆ แล้วก็อยากจะสนับสนุนนะคะ ให้คนรู้จักเยอะๆ โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะ กับแบรนด์ไทยใช้ดี 5 ชิ้นด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะร่วมแชร์ว่ามีแบรนด์ไหนใช้ดีบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะเผื่อว่าลิจะไปหามาลองใช้ดูบ้างนะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะคะและถ้าเกิดว่าอยากติดตามลิเพิ่มเติมนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook Instagram นะ ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พอ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.